บ้านสองแบบ พระเยซูทรงสอนบรรดาศิษย์และประชาชนบนภูเขาหลายเรื่องที่สำคัญในชีวิต พระองค์ตรัสว่าอย่าด่วนตัดสินคนอื่น แต่ให้คอยตรวจดูชีวิตของตนเองด้วย และยังทรงสัญญาว่าเมื่อเราทูลขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า พระองค์จะตอบคำอธิษฐานของเรา สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่พระเยซูทรงสั่งสอน และมักจะมีคนพูดถึงบ่อยๆ เป็นคำแนะนำที่ดีที่เรียกกันว่ากฎทอง คือจงทำดีต่อผู้อื่น อย่างที่เราอยากให้เขาทำให้เรา แล้วพระเยซูก็ทรงเล่าเรื่องที่น่าสนใจมามากว่า ถ้าพวกเจ้าฟังคำสั่งสอนและทำตามบทบัญญัติเหล่านี้ เจ้าก็จะเหมือนกับคนที่สร้างบ้านบนศิลาแข็งแกร่ง แม้ว่าพายุฝนจะกระหน่ำ ลมพัดแรงและน้ำท่วม บ้านนั้นก็ยังตั้งมั่นคงอยู่ได้ เพราะว่าสร้างอยู่บนรากฐานที่มั่นคง แต่ถ้าเจ้าไม่สนใจฟังคำสั่งสอนและคำตักเตือนของเรา เจ้าก็จะเหมือนกับคนที่สร้างบ้านบนทราย เมื่อฝนตกพายุพัดผ่านและน้ำไหลเชี่ยว บ้านนั้นก็จะพังทลายลง เหลือแต่ซาก เพราะว่ามีรากฐานไม่แข็งแรง คนทั้งหลายที่ได้ฟังคำสั่งสอนของพระเยซูก็อัศจรรย์ใจในคำสั่งสอนของพระองค์ และพากันพูดว่านั่นเป็นคำสั่งสอนที่ดีที่สุด ที่เราเคยได้ยินมา พระเจ้าคงให้ฤทธิ์อำนาจแก่ผู้นี้ในการสั่งสอน